นั่งเฉยๆ แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้ยังไง เป็นแนวคิดที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่มาจากยุโรปครับ ที่ชื่อว่า NIKSEN ครับ นักกีฬาโอลิมปิกคนหนึ่งครับ ตอนที่เขานั่งรออยู่เนี่ย คนอื่นแข่งกันไปเนี่ย เขาถักนิดนึงครับ จงกล้าที่จะไม่ทำอะไรเลย สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ The Growth Lab ครับ รายการที่ช่วยทำให้คุณนั้นเติบโตขึ้น เก่งขึ้น แล้วก็รู้มากขึ้นครับ อี พี นี้ผมบอกเลยว่าคุณจะชอบมากๆครับ เพราะ อี พี นี้ผมจะชวนทุกคนมานั่งเฉยๆครับ ได้ยินไม่ผิดครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งเฉยๆไปด้วยกัน แล้วต้องบอกก่อนว่าไอ้นั่งเฉยๆเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้าง ผมไม่ได้ชวนนั่งเฉยๆแล้วแบบชีวิตแย่ลงไม่ทำอย่างแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ นั่งเฉยๆแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นได้ยังไง ตอนนี้หลายคนยิ้มเลยเพราะว่าเข้าทางผมเลย ปกติก็ชอบนั่งเฉยๆอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มีวิจัยมารองรับแล้วนะครับว่านั่งเฉยๆเนี่ยมันช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆครับ ต้องบอกว่ามันเป็นแนวคิดที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่มาจากยุโรปครับที่ชื่อว่า NIKSEN ครับ มันเป็นความเชื่อที่ว่าการที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถต่อสู้กับความวุ่นวายต่างๆ แล้วก็รับมือกับความเครียดได้ดีขึ้นครับ แต่อย่าเข้าใจผิดว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นกูนั่งเฉยๆทั้งวันเลย ไม่ใช่นะครับ ทำแค่ช่วงสั้นๆนะครับ ทีนี้ไปกันต่อครับ NIKSEN เนี่ยเป็นภาษาดัตช์นะครับที่แปลว่าไม่ทำอะไรเปล่าประโยชน์ หรือทำอะไรที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ทีนี้ศิลปะแห่งการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันเป็นเวลาที่ทำให้ร่างกายเนี่ยหรือว่าจิตใจเนี่ยได้หยุดพักนะครับ ไม่ต้องคิดหรือว่าจดจ่ออยู่กับอะไร นั่งเฉยๆนี่คือนั่งเฉยๆจริงๆนะครับ คือไม่คุยกับใคร ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยได้อยู่เฉยๆบ้าง ให้เราเนี่ยได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง จะเหม่อมอง นั่งมอง ฟังเพลงได้หมดนะครับ แต่แค่ไม่ต้องไปโฟกัสอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้มันไม่ใช่ความเชื่องมงายด้วยนะครับมันมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ support ด้วยครับ การวิจัยในปี สองพันสิบสาม นะครับ ที่ลงไว้ใน Frontiers in Psychology นะครับ เป็นการตีพิมพ์ทางวารสารทางด้านจิตวิทยานะครับ ชี้ให้เห็นถึงข้อดีและข้อเสียของการปล่อยใจครับ วิจัยเนี่ยเขาบอกว่าการที่ทำสิ่งง่ายๆ ที่ช่วยให้เราเนี่ยปล่อยใจ สามารถกระตุ้นให้เราเนี่ยเกิดการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้ นอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยพัฒนาความสามารถของเราในการแก้ไขปัญหาที่เราเนี่ยเคยติดขัดให้ผ่านไปได้ การวิจัยระบุว่ากระบวนการนี้สามารถช่วยให้เราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการบรรลุเป้าหมายของตนเอง และทำให้เราเนี่ยมองการกระทำเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายในอนาคตได้ชัดเจนขึ้น ยังไม่จบเพียงเท่านี้ นั่งเฉยๆยังมีประโยชน์เพิ่มเติมอีกนะครับ รูธเฟนโฮเฟน นักสังคมวิทยาและอาจารย์จากมหาวิทยาลัยอีราสมุสที่เมืองรอตเทอร์ดัมเนี่ยซึ่งเขาศึกษาความสุขกล่าวว่า NIKSEN เนี่ยอาจเป็นเพียงการนั่งลงบนบนเก้าอี้นะครับเหม่อมองไปนอกหน้าต่าง ซึ่งตอนนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือการทำสมาธิหรือเปล่า ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ NIKSEN เนี่ยก็คือนั่งเฉยๆเนี่ยต้องไม่มีสติด้วยนะครับ มีสติคืออะไรคือรับรู้ว่าอ๋อตอนนี้ฉันกำลังมองนกอยู่นะ ตอนนี้ฉันกำลังหายใจอยู่นะนั่นคือมีสติใช่ไหมครับ แต่จริงๆ NIKSEN ไม่ใช่ NIKSEN คือการนั่งเฉยๆจริงๆ ปล่อยให้กายใจได้พัก ปล่อยให้เวลาได้ผ่านไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ คุณรูธเฟนโฮเฟนเนี่ยยังกล่าวไว้ด้วยนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยควรจะมีช่วงเวลานี้ก็คือ NIKSEN และคุณสามารถที่จะ NIKSEN กับกิจกรรมบางอย่างได้ ผ่อนคลายแต่ทำกิจกรรมวงเล็บวงเล็บนะครับ กิจกรรมนั้นต้องเป็นกิจกรรมที่คุณสามารถทำได้แบบอัตโนมัติ คือแบบหลับตาคุณก็ทำได้ ไม่ต้องคิดถึงมัน อย่างเช่นการถัก knitting เป็นต้นครับ การทำแบบนี้สมมติว่าคุณนั่งเหม่อลอย แล้วคุณก็ถัก knitting ไปเนี่ยนะครับ คนที่ถัก knitting เป็นเนี่ยคือเขาจะถักได้แบบมืออาชีพอยู่แล้วใช่ไหมครับ อัตโนมัติเลยมันใช้จิตใต้สำนึกทำนะครับ ทีนี้พอพูดถึงการถัก knitting ขึ้นมาเนี่ยเลยนึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกคนหนึ่งครับ ในโอลิมปิกล่าสุดที่ผ่านมาผมเห็นนะครับ ทอมดีเลย์เป็นนักกีฬาโดดน้ำจากอังกฤษครับ เคยเห็นกีฬาโดดน้ำใช่ไหมครับ โดดจากที่สูงมาปุ๊บ แล้วก็มีท่าสวยงามอะไรเงี้ย โดดลงมาปุ๊บ อ่า แล้วก็ได้คะแนนนะครับ ตอนที่เขานั่งรออยู่เนี่ย คนอื่นแข่งกันไปเนี่ย เขาถัก knitting ครับ คือมันดูขัดๆนะนักกีฬาแบบกล้ามเริ่มเลยถัก knitting นะครับ ผมเดาว่าทอมดีเลย์เนี่ยเขาก็ใช้หลักการ NIKSEN เหมือนกัน นอกจากนั้นเนี่ยการที่เราอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยค้นพบตัวเองว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เหมาะกับเราที่สุด ผ่านการลองผิดลองถูก ทีนี้มาฟังประโยชน์อีก ประโยชน์มีเยอะมากเหมือนกันนะครับ NIKSEN เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกลยุทธ์เชิงบวกที่ใช้ต่อสู้กับความเครียด ลดความวิตกกังวล ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ตรงนี้คืองานการเครียดแน่นอนนะครับ เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องเงิน เครียดเรื่องกฎส่วนตัว แต่ตอนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมาคือบางคนเป็นซึมเศร้า บางคนเป็น panic attack วิตกกังวลนะครับ ผมว่าอาจจะลอง NIKSEN ดูก็ได้นะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ NIKSEN คือมันช่วยทำให้เราเนี่ยเกิดไอเดียใหม่ๆครับ เพราะในช่วงเวลาที่เราเนี่ยกำลังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยสมองมันยังทำงานอยู่นะครับ มันยังประมวลผลประมวลข้อมูลต่างๆอยู่เนี่ย และสามารถใช้พลังในการประมวลผลที่มีอยู่แก้ไขปัญหาที่ค้างคาไว้ได้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยกระตุ้นให้คุณเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้นครับ ผมว่าจริงๆทุกคนเคยมี NIKSEN บ้างนะ เคยไหมครับแบบว่าคุณอาจจะแบบนั่งรถเฉยๆเหม่อไปดูวิวไป แล้วก็อยู่ๆคุณก็คิด solution ของปัญหาขึ้นมาได้ อีกอันนึงคือเม่อๆอยู่เนี่ยคุณได้ไอเดีย เช่นทำธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่างทำโครงทำคลิปอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ NIKSEN มีประโยชน์เยอะนะครับ แต่ตอนนี้หลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นคนที่แบบวันๆ active ตลอดเวลาทำกิจกรรมมากมายตารางอัดแน่นเลย แล้วรู้สึกว่าให้ฉันนั่งเฉยๆเนี่ยคือทำไม่เป็นอะทำไม่ได้ แล้วก็อาจจะด้วยงานไม่เอื้ออำนวยให้ทำได้ด้วยนะครับ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่า การดูเฉยๆเนี่ยดูเป็นคนขี้เกียจด้วยซ้ำไป คือมองเป็นในเชิงลบนะครับ ตั้งใจฟัง part นี้ให้ดีนะครับ การที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายสำหรับบางคนนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกแบบน่าขนลุกด้วยซ้ำไปในช่วงแรกๆเนาะสำหรับคนที่มักจะทำอะไรตลอดเวลา คือต้องบอกเลยผมก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนะ ผมมีแค่ทำงานไปเลยกับนั่งสมาธิไปเลย คือผมส่วนตัวไม่มี NIKSEN นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณไฮมิงก็บอกว่าเขาพยายามบอกลูกค้าของเธอหรือว่าหรือว่าคนไข้ของเธอเนี่ยให้พยายามก้าวข้ามผ่านความกังวลนี้ไปให้ได้ โดยใช้เวลาวันละเริ่มต้นสักวันละสัก สองถึงสาม นาทีในการฝึก NIKSEN ไม่ต้องเหม่อทีเป็นชั่วโมงนะครับ เริ่มต้นทีละ สองถึงสาม นาทีนะครับ แล้วก็ฝึกให้เป็นนิสัยครับ และจากนั้นพอคุณเริ่มเป็นนิสัย คุณอาจจะค่อยเพิ่มเวลาได้เป็น ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นร่างกายของคุณหรือว่าสมองคุณเนี่ยก็จะจดจำได้เองครับว่า อ๋อ โอเค วันหนึ่งมันต้องมีการทำแบบนี้บ้าง ต้องมีการเหม่อลอยบ้าง ต้องมีการอยู่เฉยๆบ้างนะครับ สรุปนะครับก็คือคนที่ active ตลอดเวลาไม่ต้องรู้สึกละอายใจว่าจากเดิมฉันทำกิจกรรมมากมายนู่นนี่นู่นนี่ อันนั้นต่อนี้ประชุมนั้นต่อปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บไปออกกำลังกายเสร็จปุ๊บอะไรเงี้ยคือเหม่อลอยได้บ้างนะครับ อยู่เฉยๆได้บ้าง มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่ active แบบผมเนาะตั้งใจฟังนะ จงกล้าที่จะไม่ทำอะไรเลย เพราะว่ามันคือการปล่อยให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้เป็นไปตามทางของมัน และเพื่อปลดปล่อยให้คุณเนี่ยปลดออกจากพันธนาการทั้งหลายครับ และคุณจะค้นพบว่าเฮ้ยคุณอาจจะมีความสุขมากขึ้น เครียดน้อยลง และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น และอาจจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยครับ และนี่คือเนื้อหาของ The Growth Lab ในวันนี้นะครับ ก่อนจะไป NIKSEN กันนะครับ เริ่มต้นกันเลยคือ ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์จังเลยนะครับ ก็สามารถนี่กดไลค์ให้เราได้นะครับ มันจะทำให้คนเห็นคลิปนี้ขึ้นเยอะนะครับ จริงๆ คือมี engagement นั่นเองคือกด super thanks ได้นะครับ แชร์ได้ว่าวันนี้คุณได้อะไรบ้างนะ ใครทำอยู่แล้วบ้าง เหม่อเป็นประจำอยู่แล้ว คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครบ้างเป็นคนแบบ active ปรับตัวไม่ทัน ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนคุณ หรือว่าพี่น้องคุณที่แบบโคตร active ตลอดเวลา ลองแชร์อันนี้ไปให้เขาดูได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าคุณอยากจะเติบโตตลอดเวลาไม่หยุดยั้งทั้งชีวิต ก็แนะนำว่ากด subscribe กดกระดิ่งไว้จะได้เจอกันทุกครั้งกับ The Growth Lab แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ตอนนี้ทุกคนไป NIKSEN กัน โชคดีครับ สวัสดีครับ